ช่องอาหารบ้านๆ สวัสดีครับ ท่านที่เพิ่งเข้ามาเป็นครั้งแรก รบกวนช่วยกดติดตามที่มุมขวาล่างด้วยนะครับ ทางเราจะมีเมนูใหม่ๆเสิร์ฟให้ตลอดครับ สำหรับเมนูในวันนี้ แกงอ่อมไก่ วัตถุดิบ สะโพกไก่ ห้าร้อย กรัม เห็ดหูหนู สองร้อย กรัม เห็ดออรินจิ สองร้อย กรัม เห็ดโคนญี่ปุ่น สองร้อย กรัม เครื่องเคียง ฟักทอง หนึ่งร้อย กรัม หนึ่งชิ้น กวางตุ้งจีน หนึ่งร้อย กรัม ห้าหัว ดอกแค สามสิบ กรัม ยี่สิบ ดอก บวบ ห้าสิบ กรัม หนึ่งอัน ข้าวโพดอ่อน ห้าสิบ กรัม สิบ อัน ใบแมงลัก ยี่สิบ กรัม สิบ ต้น ผักชีลาว ยี่สิบ กรัม สิบ ต้น ดอกหอม ยี่สิบ กรัม ยี่สิบ ต้น พริกกะเหรี่ยง ยี่สิบ กรัม สิบ เม็ด พริกจินดา สามสิบ กรัม สิบสอง เม็ด ตะไคร้ แปดสิบ กรัม สามหัว เครื่องปรุง ปลาร้า หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม สิบ ตัว ผงปรุงรส หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำ สองพัน มิลลิลิตร นำพริกกับตะไคร้มาปั่น จากนั้นก็นำปลาร้าที่เป็นตัวๆเอามาต้มในกระทะ ต้มจนเปื่อย เหลือแต่ก้าง จากนั้นก็นำพริกตะไคร้ที่ปั่นไว้เนี่ยลงมาใส่ในกระทะ แล้วก็ตามด้วยไก่ ตอนที่น้ำยังร้อนอยู่นะครับ ไม่ ไม่ ไม่ต้องเดือดนะครับ ค่อยๆวาง เดี๋ยวจะเหม็นคาวครับ จากนั้นก็ตามด้วยเห็ดต่างๆที่เราเตรียมไว้นะครับ เห็ดออรินจิ เห็ดโคนญี่ปุ่น เห็ดหูหนู ข้าวโพดอ่อน กวางตุ้งจีน กวางตุ้งจีนนี้เราใช้โคนๆต้นก่อนนะครับ ใบเก็บไว้ก่อนครับ ดอกแค โคนๆของกวางตุ้งจีนครับ จากนั้นก็ต้มให้เปื่อย สักพักเราก็จะนำส่วนที่สุกง่ายนะครับ บวบ ฟักทอง แล้วก็ใบกวางตุ้งจีน ต้มไปอีกสักพัก จนสุก ใช้เวลาไม่นานครับ เพราะว่าฟักทองบวบนี้ใช้เวลาไม่นานก็สุกครับ ตอนนี้ก็สุกเรียบร้อย เรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แกงอ่อมไก่ของเราก็เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามรบกวนกดติดตามที่มุมขวาล่างนะครับ ด้านท้ายคลิปจะมีอาหารที่ใกล้เคียงกันลองไปดูนะครับ เผื่อจะมีที่ถูกใจ ส่วนใครจดเมนูไม่ทันรบกวนดูรายละเอียดที่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ